ษณุโลกแม่ตู้จะดังค่ะ
โอ
เพราะค้นพิษณุโลกจะรู้เลยเขาจะเรียกเทพนพเก้าบางคนก็เรียกลูกกอกอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ ได้รางวัลที่3เหรอคะ
อ๋องวดก่อนนู้นนะคะแล้วก็งวดถัดมาก็ได้ที่สี่สองใบค่ะ
ป๊าด ค่ะ คุณแม่ชื่อเล่นชื่ออะไรเนาะคุณแม่สวัสดีค่ะ
ตัวค่ะ
แม่ตู้เนาะ
ค่ะ
ค่ะแม่ตู้นี่อยู่ลพบุรี
ค่ะ
ค่ะสมัยก่อนแม่เป็นร่างทรงเหรอคะแม่
เรื่องทรงลูกกอกอะค่ะแบบแม่ของแม่ตู้เนี่ยค่ะ
จ้า
แต่ท้องได้9 เดือนกับ2 วันก็คลอดน้องออกมาบางวันท้องก็เล็กบางวันก็ท้องก็ใหญ่แม่นะ
อืม
จะเล่าของลูกกอกให้ฟังนะคะแม่ตู้มีแม่มีลูกกอกอะค่ะ
ลูกกอก
เดี๋ยวแม่ตู้ เล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะคือว่าแม่ท้องได้9 เดือนกับ2 วันแล้วก็คลอดน้องออกมาเป็นผู้ชาย ตอนแม่คลอดออกมาน้องก็ยังดิ้นดิ้นอยู่แต่ตัวเท่า3 นิ้วอะค่ะเป็นผู้ชายยังดิ้นอยู่อะค่ะ แล้วทีนี้พอสักพัก หมอตำแยสมัยก่อนหมอตำแยเนาะก็ตัดสายสะดือน้องก็แบบ สักพักน้องก็สิ้นใจแล้วทีนี้พ่อก็ เอาน้องไปฝัง แล้วทีนี้พอตกกลางคืนน้องก็มาหาแม่
จ้า
มาดูดนมแม่แม่เล่าให้ฟังเนาะดูดนมแม่แล้วก็บอกกับแม่ว่าเข้าฝันบอกแม่ว่าให้ไปเอาผมเนี่ย
จ้า
ขึ้นมาผมเป็นเทพจะมาช่วยพ่อกับแม่ให้อยู่สบาย
อ
อย่างเงี้ยแล้วก็ให้เอาผมเนี่ยไปที่วัดพระศรีอานวัดพระศรีอาน
ื ม
ที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ไป หาบ่อยๆอ่ะหลวงพ่อวัดพระศรีอานอ่ะท่านตา
โอ้อันนี้ฝันใช่ไหมคะ
อันนี้หลวงพ่อวัดพระศรีอานนี่เรื่องจริงค่ะ พอแม่น้องมาเข้าฝันแม่บอกว่าให้ไปเอาน้องขึ้นมาพ่อไปฝังนะคะ แม่
ค่ะ
พ่อก็ไปทำพิธีเอาน้องขึ้นมาแล้วก็ เย็บเบาะเล็กๆน้องเขาชอบสีแดงนะ ก็ไปให้ช่างเย็บเบาะสีแดงเล็กๆแล้วก็เอาน้องมา
อืม
อาบน้ำแต่งตัวอะไรสวยๆอะไรแล้ว ก็ไปหาหลวงพ่อวัดพระศรีอานที่ในหลวงรัชกาลที่9ไป หาบ่อยๆค่ะ ทีนี้หลวงพ่อท่านพอเห็นแม่ปุ๊บน้องแม่อยู่ตั้งท้ายๆเขาอะหลวงพ่อก็เรียกแม่เข้ามาหาเลยบอกว่า โยมมีของดีเนี่ยรักษาไว้ดีๆนะแบบเขาจะมาช่วยโยมให้อะไรอยู่ดีกินดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวหลวงพ่อจะทำ
อืม
สายสิญจน์น่ะ สวดสายสิญจน์เราไปล้อมน้องไว้ไม่ให้กันพวกมีวิชาเรียกไปใช้งานในทางที่ผิดไง
อืม
ทีนี้พอแม่กลับมาบ้านก็เอาสายสิญจน์ที่หลวงพ่อวัดพระศรีอานน่ะมาล้อมตัวน้องไว้แล้วก็ ทำเอาขึ้นเบาะแล้วก็ไว้บนพานแล้วก็หาข้าวให้เขากินทุกวันแล้วก็เรียกเขามากินหลวงพ่อตั้งชื่อว่า ชื่อน้องทองคำชื่อเล่นชื่อจริงชื่อน้องนพเก้า
อืมค่ะชื่อเพราะ
เขาเกิดวันที่ เกิดวันเสาร์ที่16 2516ค่ะ
ค่ะ
พออายุ
ขนลุกเลย
เขาครบไปบวชนะแม่ก็ทำพิธีบวชให้เขาแบบบวชพระทั่วไปอะทำพิธีบวชเหมือนกับพระทั่วไปอะแต่เอาน้องอะ ใส่กระเป๋าคนที่เรานับถือเนาะใส่กระเป๋าแล้วก็เดินแบบ บวชเหมือนเราบวช พระธรรมดานี่แหละทำพิธีเหมือนกันเอาเงินใส่ซองเข้าโบสถ์ เข้าอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่างอะ ทำพิธีบวชให้เขาแล้วเขาก็ดีใจเขาก็ให้โชคมาเรื่อยอะค่ะ แต
อื่ ม
ถ้าคนไหน ที่ว่าใจบุญสุนทานนะคะ
ค่ะ
ไปทำพิธีแบบไปหาน้องแล้วก็จุดธูปขอโชคน้อง น้องเขาจะตามไปเข้าฝันเลยค่ะเขาชอบคนที่ใจบุญคนซื่อสัตย์น้องอ่ะ
อืม ค่ะ
เขาจะเข้าตามไปเข้าฝันถึงบ้านเลย แล้ว เมื่อก่อนที่แม่ตู้เป็นร่างทรงอะเนาะตอนนั้นแม่ตู้ป่วยป่วยมากเลยป่วยบ่อย
ค่ะ
จนพ่อบอกว่าไม่ต้องเรียนแล้วพ่อเลี้ยงได้ แล้วทีนี้ก็ ไปหาร่างทรงอะไรเนาะเขาก็ทำพิธีครอบทรงอะไรให้แม่ตู้แม่ตู้ก็ทรงมาเรื่อยเนาะตอนแม่ตู้อายุ15 16เนี่ย
ค่ะ
ก็ทรงมาเรื่อยคนก็ขึ้นเยอะ พวงมาลัยที่เป็นคันรถเลยเวลาย้ายมาอยู่ลพบุรีอะ
อืมแม่นเลยใช่ไหมแม่ถ้า หวยเนี่ย
ค่ะ แล้วอยู่พิษณุโลกอะแม่ตู้จะดังค่ะ
โอ
เพราะค้นพิษณุโลกจะรู้เลยเขาจะเรียก เทพนพเก้าบางคนก็เรียกลูกกอกอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ตกกลางคืนนี่นะคนข้างบ้านเขาจะเห็นเลยเห็นน้องเนี่ยเดินเล่นรอบบ้านนะใส่แบบ
อืม
ตัวเป็นทองเหลืองเลยอะใส่ชุดแบบกุมารเนี่ยเดินเล่นรอบบ้าน
ค่ะ
บางทีพวกแม่ตู้ไม่อยู่ไปธุระอะไรกันเนี่ยคนข้างบ้านเขาก็จะได้ยินเสียงเด็กเล่นขายของอยู่ในบ้าน ไม่มีใครกล้า ขโมยของบ้านแม่ตู้หรอก <laughs> เขากลัวกัน
อื มแล้วงวดที่แล้วแม่ตู้ได้รางวัลที่สามเหรอคะ
อ๋องวดก่อนนู้นนะคะแล้วก็งวดผัดมาก็ได้ที่สี่สองใบค่ะ
ป้าดตัวเหลือแต่รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะยังไม่ถูกเลยวันที่หนึ่ง
ถูกหกตัวไม่ธรรมดานะแม่ตู้
แต่สมัยนั้นที่พ่อซื้อพ่อถูกรางวัลที่สามสมัยนั้นเจ็ดตัวสมัยพ่อมีชีวิตอยู่อะเจ็ดตัวพ่อถูกรางวัลที่สามอะ
โอ
สอ้งใบพ่อยังถ่ายรูปไว้ดูทุกวันเนี้ย
สุดยอด ค่ะ คือมันเลขหกตัวที่จะถูกตรงเป๊ะๆนี่หายากนะแบบมันถูกแล้วมันภูมิใจ
แม้แ
<laughs> มันหกตัว
ต่พ่อจริงๆแล้วอะสมัยพ่อเจ็ดตัวนู่นน่ะพ่อยังถูกรางวัลที่สามเลย
โอ้
ทีนี้แบบว่าพอแม่ตู้แต่งงานนะเนาะแฟนแม่ตู้เขาก็แบบว่าเขาหึงอะแบบคนมาหาแบบบางคนก็มาเชิญแม่ตู้ไป
ค่ะ
อะไรอะไปทำพิธีส่งที่บ้านเขาทำพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรเนี่ยไปดูบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แฟนแม่ตู้ก็หึงไง เขาก็ ไม่ค่อยให้ออกไปที่อื่นไงแล้วก็
อืม
พอดีมาช่วง หลังนี่แม่ของแม่ตู้เนี่ยป่วยติดเตียงแม่ตู้ก็เลยจุดธูปบอกน้องว่าขอพักสักพักหนึ่งเพราะไม่อยากให้ใครมารบกวนแม่ไง จุดธูปบอกว่าขอไม่ทรงแต่ให้คนอื่นเนี่ยถ้าเขาอยากมีโชคให้เขามาจุดธูปขอน้องด้วยตัวเอง แล้วทีนี้พอแม่ตู้เสียไปแล้วเนาะทำบุญ100
อืม
วันอะไรให้แกเรียบร้อยแล้วแม่ตู้ก็จะมาเริ่มเปิดสำนักใหม่ทรงใหม่ละ ก็เลยอยากจะโทรบอกเบิกทรัพย์ว่าถ้าว่างวันไหนก็ให้ไปดูน้องได้
โอ้อยู่ที่ไหนคะ
น้องยังมีร่างเป็นๆนะร่างน้องก็ยังอยู่ทุกวันเนี้ย้
โอ
ไม่ต้องใช้หุ่นเลยเพราะเขา
แล้วถ้าเกิดว่า
ไม่เอา
FC อยากไปงี้แม่ตู้แจกเบอร์ไหมอ่ะ
ค่ะแม่ตู้จะคือว่าจะไป ทำธุระเสร็จก็จะไปบ้านตอนสิ้นเดือนแล้วก็
ค่ะ
เดือนหน้าเดือนพฤศจิกาประมาณที่10 กว่าแม่ตู้จะทำพิธีไหว้
โอ้
น้อง
จ้าจ้า
เลี้ยงน้องเปิดสำนักใหม่
สิ้นเดือนเนาะ
ค่ะ
แล้วงวดนี้ล่ะแม่ ได้หรือยัง
อ๋องวดนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวใกล้ๆแล้วแม่ตู้จะโทรบอกเบิกทรัพย์นะคะถ้าได้เลขอะไรมา
อืมคือน้องยังไม่เข้าฝันเลยเหรองวดนี้
ใกล้ๆอะค่ะเขาจะเข้าฝันบอกใกล้ๆอะค่ะ
เขาบอกกี่ตัวคะแม่
บางที3 ตัวตรงเลยค่ะ
อุ้ยมาบอกเบิกทรัพย์หน่อยเด้ออยากได้จังเลย
แม่ตู้ถูก10 งวดติดๆกันเลยอะแต่แม่ตู้ซื้อไม่เยอะ
10งวด
ซื้อทีละแบบได้ทีละ10,000 กว่า 20,000 กว่าอะไรเงี้ยจนคนเขาเวลาวัน
โอ้
แม่พวกเพื่อนบ้านจะ
กุมารทองเหรอ
10 งวดติด
รอแม่เลย
อืม
สามตัวตรงๆเลยเหรอแม่
กุมารทองเหรอครับแม่
ได้ทีละ10,000 กว่า 20,000 กว่าแม่ตู้แบบว่า ไม่ค่อยเล่นหวยเยอะอะค่ะ
โอ้เราซื้อไม่เยอะเราซื้อแค่พอฟังเนาะ
ค่ะแบบตอนแรกแม่ตู้ก็ไม่เชื่อนะเรื่องน้องนพเก้าว่าอะไรจะมาเข้าทรงอะไรเนี่ยแม่ตู้ไม่เคยเชื่อถือเลยนะคนที่ไปเข้าทรงอะไรเนี่ยแม่ตู้จะไม่เชื่อเลยพอมาประสบด้วยตัวเองเนี่ย
อื
เขาเล่าให้ฟังเนาะว่าเวลาแม่ตู้เข้าทรงปุ๊บ
ม
เสียงแม่ตู้จะเป็นเสียงเด็กผู้ชาย แล้วก็จะสูบบุหรี่2 มวน
อืม
แล้วก็กินน้ำดื่มเนี่ยทีนเป็นลังอ่ะ แล้วเบิกทรัพย์เชื่อไหมว่าคนเราเนี่ย จะกินเครื่องดื่มทีเป็นลังอ่ะ10 กว่าขวด
โอ้ ไม่ได้อะแม่แล้ว
แล้วเวลาแม่ตู้บอก
แม่แม่ น้องเขาอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ตอนนี้น้องอยู่บ้านแม่ค่ะเอาไว้ให้มีน้องสาวอยู่คนเดียวพ่อกับแม่เสียไปแล้วตอนนี้ก็
จังหวัดอะไรคะ
มีแม่ตู้กับน้องสาวชื่อตา น้องสาวแม่ตู้ก็ทำงานอบต.อยู่บ้านคนเดียว
อืม
เขาก็โทรมาบอกให้แม่ตู้เนี่ยกลับไปอยู่บ้านไปเปิดสำนักเพราะมีแต่คนถาม
บ้านอยู่ที่ไหนนะแม่
อยู่ลพบุรีค่ะอยู่
ลพบุรี
บ้านเลขที่
โอ้ไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่เป็นไรไม่ต้องบอก
ค่ะ
จ้าเดี๋ยวจะอันตรายแม่ <laughs> เผื่อ มีคนไปกวนอย่างนี้เนาะ
ใช่แบบว่าก็
อืม
ถ้าอยู่พิษณุโลกนี่นะโอ้โหคนจะมาตึมเลยแต่แฟนแม่ตู้เขาไม่ชอบ
คือถ้าแม่กลับนี่คือกลับลพบุรีเหรอคะ
ว่าเอาอย่างนี้ละกันถ้าแม่กลับไป อยู่บ้าน วันไหน แม่ตู้จะโทรบอกเบิกทรัพย์แล้วถ้าเบิกทรัพย์อยากไปเห็นร่างน้องหรือจะไปจุดธูปขอโชคน้องแม่ตู้จะ
ค่ะ แล้วแม่ไม่ได้อยู่กับน้องแล้วแม่จะขอน้องยังไง
อ๋อจุดธูปค่ะ
เพื่อนเข้าไปหา
เพราะน้องนี่น้องกับแม่ตู้นี่เป็นพี่น้องกันไง
อืม
เพราะน้องนพเก้านี่เป็นน้องของแม่ตู้แม่ตู้เป็นพี่สาวคนโต
อืม
เขาจะเรียกเข้าทรงนี่เขาจะเรียกแม่ตู้ว่าพี่หญิง
โอ้อันนี้
ก็เป็นน้องเป็นไส้เลยอ่ะ
ไม่ใช่ลูกแม่ตุ๊ใช่ไหมลูกกอกเนี่ย
เป็นน้องชายค่ะ
เป็นน้องชายโอ
เป็นพี่สาวคือว่าน้องลูกบอกนี่เป็นลูกของแม่คนสุดท้องแม่คลอดออกมาค่ะ
้ โอ้ โอ้เข้าใจแล้วค่ะ
ตอนนี้ร่างเขาก็ยังอยู่ค่ะแม่ตู้เอาใส่เบาะแล้วก็ทำสั่งเขาทำตู้กระจกไว้ทุกวันนี้
อืม
น้องสาวก็จุดธูป
ก็คือ ตอนนี้แม่ตู้กับน้องชายแยกอยู่คนละที่
บอก แต่แม่ตู้สื่อสารกันได้ค่ะเพราะแม่ตู้เป็นร่างทรงน้องไงแม่ตู้ก็จุดธูป9
อืม ค่ะ
ดอกเรียกน้อง เวลาแม่ตู้จะไปเดินทางไป
ค่ะ
ไกลๆก็จะจุดธูปให้น้องไปปกป้อง
อืมสาธุค่ะโอ้ย FC ก็จะถูกด้วยตอนนี้แหละค่ะ
ก็แม่ตู้ดูไอ้
บอกบุญ FC เนาะ
YouTube เห็น คุณเบิกทรัพย์นี่เป็นคนใจบุญสุนทานอะไรเงี้ยแม่ตู้ก็อยากจะ
<laughs> ค่ะ
ให้ได้โชคกับน้องมั่งเพราะน้องเป็นคนชอบใจบุญคนซื่อสัตย์อะไรเงี้ยก็อยากจะให้
ใช่ โอ้ยสาธุเอาสามตัวตรงๆเลยนะแม่นะ <laughs> ขนลุกเลย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเบิกทรัพย์อยากไปดูร่างน้อง ก็เดี๋ยวยังไงแม่ตู้ไปลพบุรีแม่ตู้จะโทรบอกแล้วกัน
จ้า
อยากให้ไป
เดี๋ยวจะ
ขอโชคน้องด้วยตัวเอง
ติดตาม ตอนใกล้ๆเนาะแม่เนาะให้ FC รอไว้เนาะ
ค่ะแต่แม่ตู้จะทำพิธีเลี้ยงน้องทำพิธีใหญ่นี่ประมาณกลางเดือนพฤศจิกาค่ะ
กลางเดือนพฤศจิกา ก
เพราะจะเปิดสำนักทรงเป็นทางการและพ่อแม
็ จะเปิด่ที่ไหนคะเนี่ย
ก็เปิดที่ลพบุรีค่ะเพราะแม่ตู้จะ
โอ้
แฟนแม่ตู้ปลดเกษียณแล้วก็จะกลับไปอยู่ลพบุรีกันนะไปอยู่บ้านเกิด
โอเคค่ะ ให้ถูกสามตัวนะแม่นะ
เขาบอกกับน้องไว้แล้ว
เดี๋ยวตามไปถ่ายถึงลพบุรีเลยไป
<laughs> แล้วแต่ <laughs>
โปรโมทตำหนักให้เลย
ค่
ให้ถูก 3ตัวนะงวดนี้นะบอกน้องไว้นะ
เดี๋ยวยังไง ค่ะค่ะ
ค่ะโอ้ยสาธุ
เขาเป็นน้องในไส้เลยอะแล้วเป็นลูกกอกด้วย
บังเอิญว่าเบิกทรัพย์ก็ชอบแบบว่า จะเป็นเทวดาเป็นผีสางนางไม้ก็ช่างขอให้ซื่อสัตย์กับเรา
ค่ะอันนี้น้อง
เราก็จะให้เขาอย่างนี้นะเราชอบ
บางคนเรียกลูกกอกคะน้องอะไรเนี่ยน้องก็แบบเวลาตรงน้องก็จะบอกว่าผมไม่ใช่ลูกกอกผมเป็นเทพ
อืม พูดมาขนลุก ใช่
<laughs> น้องจะบอกว่า
ขอให้บอกเขาแม่นๆเนาะ
เทพ <laughs> แต่เขาจะเวลาเขาทรงนี่เขาจะมีชุดทรงสีแดง ชอบสีแดงคนที่เข้ามาจุดธูปบนอะไรนะ
อืม
เวลาเขาถูกหวยเขาจะซื้อชุดสีแดงมาให้บางทีก็ซื้อน้ำหอม
ค่ะ
แต่ก็มีแบบว่าคน ที่ลพบุรีอะเนาะ
ค่ะ
เขาส่วนมากจะเป็นข้าราชการทหารน่ะเขาก็มาบนน้องเขาจะให้ลูกเขาสอบทหารติดเป็นข้าราชการ
โอ้ สายหลุดไปแล้ว แสดงว่าน้องเสียโศกอยู่เนาะเว้าอยู่ดีๆอยู่ดีก็ดับไปเลย โทรมาแล้วค่ะ แม่ทำไม
โอ้มันทำไมหายไปล่ะคะ
มันดับไปเลยอ่ะ
โอ้สงสัยคุยนานเกินแล้วเขา
<laughs> ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ตุ้ยคุย
ยังไงก็ต้องขอพึ่งบารมีแม่ตุ เบิกทรัพย์จะเอามาให้ FC เขามีเงินมีทองกันเนาะก็ถ้าถูกยังไง
ค่ะ
FC ก็ใจดีอยู่หรอกก็คงช่วยคุณแม่จัดงานอยู่
น้อง เขาก็แอบ ไม่ไอเรื่องเงินทองนะเราไม่ว่าเขาหรอกเราแบบน้องเขาอยากแผ่บุญบารมีอยู่แล้วเขาจะมาช่วยเหลือคนแล้ว
ค่ะ จ้า
เราไม่กะเกณฑ์หรอกเขาจะให้ไม่ให้ก็เรื่องของเขา
ค่ะบอกน้องเลยนะงวดนี้เอา3ตัวตรงๆนะไม่ต้องโต๊ด
ค่ะเพราะแม่ตุ้ยยังไม่เคยบอกช่องไหนอะจะบอกเบิกทรัพย์เป็นช่องแรกเลยค่ะ
ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดคุณแม่ตุ๊จะจัดงาน วันที่เท่าไหร่นะ
อ๋อประมาณที่10 กว่าเดือนพฤศจิกาค่ะ
เดือน
เพราะ
ใกล้จะถึงเนาะ
บางทีอาจจะเป็นวันที่16เพราะน้องเกิดวันที่16เลย
โอ้จะได้ร่วมบุญด้วยเนาะคุณแม่เนาะ
ที่ไหว้ครูน้องแบบว่าจะ
แต่หวยมันจะออกก่อนใช่ไหมวันที่1เนี่ย
ค่ะ
ค่ะขอสักงวด3ตัวตรงๆเดี๋ยววันที่ บวงสรวงได้จะช่วยร่วมบุญด้วยเนาะค่ะเนาะก็อาจจะไปถึงที่เลย
เป็นไร ขอให้มีโชคมีลาภเหมือนกันนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณแม่ตู้นะคะเดี๋ยว
ค่ะ
FC รอไว้นะ
ค่ะ
ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ขอบ